มาบ่นอะไรแถวนี้นะวูบวับวับเนี่ย
อธิบายนิดนึงนิดนึง
โอ้ ตื่นมาก็จูบโทรศัพท์เลยเนาะ
เอา
โอ้หิวแสงกันจังเลยดูนะเนาะเอา
จ้ะโอ้ได้มาหิวแสงก็ไม่ได้แล้วลุงเอ้ยเอ้า
โอ้แต่ละคนมาเบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้ง
ลุงก็เหมือนกันเด้นั่นน่ะลุงก็ไลฟ์สดแต่เช้า
เบิ้งเบิ้ง ดูครับ
ตื่นตั้งแต่ตี 3
เดี๋ยวจะให้ดูนั่นนั่นนั่น นั่นน่ะ
อืม
โอ้ยดูนั่นน่ะจูบโทรศัพท์อยู่นั่นน่ะดู โอ้ยนู่น
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกท่านมากเลยนะคะ
โอ้ย โอ้นู่น นู่น โอ้ยแต่ละคนนะครับ
จ้ะยามเช้านะ
เหนื่อยใจแทน
คือ ที่มาอธิบายนะครับแล้วเล่าให้ฟังวันนี้ก็คือ เหตุการณ์มันมาจากคอมเมนต์นี่แหละนะครับว่า คนดูคลิปเนี่ยนะครับ FC ที่ดูคลิปเราเนี่ย ยังมีคนที่ คิดไม่ได้หรือว่าสิ่งที่เราพยายามสื่อ สิ่งที่เราพยายามสื่อออกไปเนี่ย เฮ้ยปากลุงช่างเนี่ยมันพูดอะไรก็เป็นประเด็น พูดอะไรก็ ดูไม่ดีไปหมดหรือยังไงนะครับ หรือคนฟังเขาฟังไม่เข้าใจหรือว่าเข้าใจแต่ทำทีไม่เข้าใจ โอ้มันคิดได้หลายด้านนะครับ จนบางครั้งมันรู้สึกว่า ทำคลิปใบ้ดีกว่าไหม
อืมเยี่ยมเลยเนาะ
ตอนที่ขับรถเดินทางกลับนะครับเดินทางกลับ ปรากฏว่าได้เข้าไปดู นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับย้อนหลัง นะครับ ซึ่งมันเป็นคอมเมนต์ที่ ลุงช่างมองว่านะครับ FC ที่คิดแบบนี้นะครับ น่าจะไม่เข้าใจ ในคำพูดของลุงช่างเองเมื่อเช้า เป็นคลิปของเมื่อเช้านะครับ ที่มี คำพูด นะคำว่าสัมภเวสีพวกสัมภเวสี พวกเปรตสัมภเวสี นะครับ ที่คอยเกาะ นะครับคอนเทนต์ ของพวกเรานะครับ แล้วมันก็จะมีคำพูดของ มันเป็นเสียงเนาะ จะบอกว่าเป็นเสียงของพี่แอน ก็ใช่ นะเพราะมันเป็นเสียงของพี่แอนจริง แต่มันไม่มีภาพ นะไม่มีภาพที่ชัดเจนว่า ตอนลุงที่ลุงแพนกล้องไปนะ แต่พอลุงพูดประโยคนี้นะครับคำว่าสัมภเวสี ที่เกาะคอนเทนต์พวกเรานะ หรือที่เกาะคอนเทนต์เราเนี่ย นะครับความหมายของลุงช่างก็คือ นะครับ คนที่ คอยพร่ำบ่นกลด่า นะให้ลุงช่างป้าสนผัก ทุกวี่ทุกวัน นะ พูดได้ตลอดนะครับ นะไม่รู้ว่าลุงช่างเนี่ยกับป้าสนผักเนี่ย ไปทำอะไรให้นักหนานะครับถึงได้ มีความอาฆาตแค้น นะ คอยที่จะ ใส่ร้ายคอยที่จะหาเรื่องให้ทุกวี่ทุกวันนะครับ แต่ปรากฏว่าคำพูดของลุงช่างนะครับที่พูดเกี่ยวกับ พวกเปรตสัมภเวสี ที่คอย เกาะ คอนเทนต์เราเนี่ยกลายเป็นว่ามี FC คอมเมนต์เข้ามาหลายหลายคอมเมนต์ว่า ลุงช่างเนี่ยไปพูดให้ กับสวกับยูทูบเบอร์ที่อยู่ โคกหนองนานะครับหรือจำปาดงนะครับวังปู่ปาริจิตนี่แหละ นะครับ ความหมายของลุงช่างนะครับไม่ได้หมายถึง ยูทูบเบอร์ที่อยู่กับ ลุงช่างนะครับปัจจุบันนะครับ ที่ลุงช่างพูดหมายถึงคนที่ นะครับ คนที่ทำ YouTube นะคอยดุคอยด่าคอยว่าลุงช่างป้าสนผัก เสียหาย นะ คือคนกลุ่มนั้นที่ลุงช่างพูดถึงนะครับ ทำไมลุงช่างถึงใช้คำพูดพวกนี้นะครับ ก็คือถ้าเปรียบนะครับ เปรียบเสมือนคนเราเนี่ยนะครับ ถ้าอยู่ๆนะครับ ลุงช่างไม่เคยไปทำร้าย ไม่เคยไปทำลาย ไม่เคยไปเบียดเบียน ไม่เคยไปพูดถึง แต่ลุงช่างป้าสมัครโดน ดุโดนด่าโดนว่าทุกวัน ทำให้เสียหายนะ พูดเหมือนลุงช่างป้าสมผักเนี่ยไม่มีหัวใจนะ ไม่มีความรู้สึก นะที่ลุงช่างพูดไปเมื่อเช้าในคลิป น่าจะชื่อคลิปว่า เก็บตกนะครับเก็บตก นะครับเพราะว่า คำพูดที่ลุงช่างพูดไปในคลิปนะครับ ลุงช่างไม่ได้สื่อถึง ยูทูบเบอร์นะครับที่อยู่ ในโคกหนองนานะครับ แต่มันมีคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาเหมือนกับ จะเรียกว่าปั่นก็ได้ จะเรียกว่าไม่เข้าใจก็ได้นะครับ สำหรับลุงช่างเองคิดได้สองทางว่า คนที่คอมเมนต์เข้ามาแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปั่น เพื่อสร้างความแตกแยก หรือ อาจจะฟังไม่เข้าใจ นะครับ อาจจะฟังไม่เข้าใจก็เป็นได้ ซึ่งลุงช่างพูดถึงคนที่ ดุ ด่าว่าลุงช่างป้าสมผักทุกวัน นะครับ คุณอะไรบอกว่าปากไวเกิน ครับขออนุญาตอ่านคอมเมนต์นะครับ คุณเบนนะครับ คุณเบนโฟนเทคนะครับนะ ปากไวเกิน คนที่ นะถ้าว่าลุงช่างเป็นคนปากไวนะครับ นะที่ลุงช่างมีเจตนาทำคลิปตรงนั้นออกมานะ ที่ใช้คำว่า พวกเปรตสัมภเวสีที่มาคอยเกาะคอนเทนต์พวกเราหรือคอนเทนต์เรา นะ ถ้าคุณเบนบอกว่าลุงช่างเป็นคนปากไวเกินนะครับ คนที่คอมเมนต์นะครับ ว่าลุงช่างไปพูดให้กับยูทูบเบอร์ กับสวที่อยู่โคกหนองนา อันนี้เป็นคอมเมนต์ที่ ไม่เหมาะสมเหมือนกันนะสำหรับลุงช่างเพราะว่าลุงช่างมีเจตนาที่จะ พูด ให้คนที่อยู่กับเราเนาะ นะครับ แต่ความหมายหรือคอมเมนต์ของคนที่คอมเมนต์เข้ามาเนี่ย นะ มันเหมือนเจตนานะ อย่างเช่นคำพูดของคุณเบนเมื่อสักครู่นะครับ คุณเบนโฟนเทคเมื่อกี้นะครับบอกว่าปากไวเกินเนี่ย คำพูดห้วนๆแบบนี้นะครับ ถ้าคนฟัง นะดีๆก็จะเข้าใจ ถ้าอย่างลุงช่างฟังแบบผ่านๆนะมันเป็นคำพูดที่ห้วนๆนะครับ นะฟังแล้วมันจะเข้าใจยากนะครับ คุณช็อป Oppo นะครับ FC สายปั่นสร้างความแตกแยกค่ะ แม่เข้าใจ เพราะชาแม่ดูก็เข้าใจค่ะ ว่าไม่ใช่สวและ YouTube ค่ะขอบคุณครับแม่ แม่ช็อป Oppo น่าจะเป็นคุณแม่สุสาน่านะครับ ขอบคุณแม่นะครับที่เข้าใจนะครับ ในการสื่อสารของลุงช่างที่สื่อสารออกไปนะครับ ซึ่ง ไม่มีหรอกนะครับ ไม่มีมนุษย์ ตนไหนนะครับ ไม่มีมนุษย์ตนไหนนะครับ ที่จะ ทนได้เนาะ นะครับไม่มีมนุษย์ตนไหนที่จะทนได้ นะที่ตัวเองจะต้องถูกดุด่า ว่าเสียหายทุกวี่ทุกวันนะ แต่ลุงช่างก็จะเป็นมนุษย์ตนหนึ่งนะครับที่ ไม่รู้ว่า ร่างกายจิตใจมันทำด้วยอะไรนะครับ ไม่รู้ว่าร่างกายจิตใจมันทำด้วยอะไรนะครับ ทำไมถึงมันทนทายาทเหลือเกินนะครับ คุณติ๊กกี้ซิก้าสวัสดีครับ เจหงสวัสดีครับ ไม่รู้ว่าคนอย่างลุงช่างเนี่ย ป้าสนผักเนี่ย นะ เอาร่างกายกับหัวใจเนี่ย ทำมาด้วยอะไรนะ ถึงทนได้ทุกวันทนได้ทุกวันนะครับ ที่ โดนคนที่ไม่รู้จัก หรืออาจจะเคยรู้จัก นะพร่ำบ่นคนด่าทุกวี่ทุกวัน โดยไม่เคยคิดที่จะไป ตอบโต้ โดยไม่คิดที่จะไปว่ากล่าวนะครับ แต่ก็ไม่วายคุณแอนนาแอน เฟิร์สบายนะครับ นะถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ ขอบพระคุณสำหรับ super sticker นะครับ สิ่งที่ลุงพูดก็ถูกแล้ว พวกเขาเกาะลุงกับป้าหาเงินไม่สนใจว่าสิ่งที่พวกเขาทำ มันจะดีหรือเลว ลากครอบครัวลุงป้ามาย่ำยีขอบพระคุณครับคุณแอนนานะครับ ที่เข้าใจในความรู้สึกนะครับ ที่ลุงช่างทนนะครับทน อดทนอดกลั้นนะครับเพราะลุงช่างถูก สั่งสอนนะครับ จากครูบาอาจารย์ นะ จาก คนที่ลุงช่างเคารพนับถือนะครับ ท่านคอยแนะนำ นะ พร่ำสอน ให้มีสติ ให้มีความอดทนอดกลั้น นะ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะครับ เข้าใจที่ลุงช่างพูดค่ะคุณวุฒิคุณสตอรี่ขอบคุณครับ นะ ลุงช่างก็เชื่อนะครับ เชื่อ ผู้ใหญ่เหล่านั้นครูบาอาจารย์เหล่านั้นนะครับ ที่ท่านสั่งสอนนะครับ ว่าให้รู้จักอดทน ให้รู้จักมองผ่าน นะคุณสมเพชร เราเป็น FC ที่ฟัง แล้วไม่เห็นมีอะไร คนมันปั่นคนด่าว่าลุงคือสันดานของเขา ว่าแต่คนอื่นขอบพระคุณครับผู้พี่ชาแนลสวัสดีครับ มีสุขทุกวันพวกมันทำเพื่อรายได้ไม่มีความละอายอะไร ทั้งนั้นสุดท้ายกรรมจะสนองมันเอง คงเป็นอย่างนั้นนะครับนะ จริงๆถ้าเป็น สมัยตอนที่ลุงช่างแบบ ห้าวๆเนาะ นะเรียกว่าห้าวเป้งเลยแหละ นะ สมัยนั้นนะครับ ตอนอายุ ช่วงอายุนะครับวัยเบญจเพส นะช่วง 25 26 นะ ใครแตะไม่ได้เลยนะครับ ใครพูดผิดหูไม่ได้เลย นะ ต้องยกพวก นะ 3-4 คนนะเพื่อที่จะ ยกพวกตะลุมบอลกัน นะอันนี้ก็ เป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับที่เคยผ่านมา แต่ก็ไม่บ่อยนะครับ เพราะว่าลุงช่างเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะไป ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใครนะครับ หน้าที่การงานที่ลุงช่างทำ ช่วงที่ อายุ วัยเบญจเพสนะลุงช่างเป็นหัวหน้ารปภ.นะเป็นสายตรวจ นะครับเป็นไลฟ์การ์ด ทำงานด้านรักษาความปลอดภัย นะลุงช่างก็จะเป็นคนที่มี ภาวะ เขาเรียกภาวะผู้นำ นะ ที่จะต้องทำเป็นตัวอย่างให้คนอื่นเขาเห็น ว่าการควบคุมอารมณ์นะครับ เราต้องทำให้ได้ดี ถึงจะสามารถ ปกครองนะครับหรือดูแล เพื่อนพนักงานด้วยกัน นะซึ่งเป็นลูกน้อง นะ100 กว่าชีวิต นะคน100 กว่าชีวิตนะครับ ต้องมาเข้าแถวอบรมนะลุงช่างต้องพูด หน้าแถวทุกวัน ทั้งกะเช้ากะเย็น เพื่อที่จะให้ทุกคนนะครับมีความรู้องค์ความรู้ ในการประพฤติปฏิบัติ นะทำในสิ่งที่ดีๆนะ มันเป็นการขัดเกลานะสมัยก่อนลุงช่างเนี่ย บอกเลยก่อนที่จะมาทำงาน เป็น พนักงานรักษาความปลอดภัย พูดไม่ได้แตะไม่ได้นะ โมโหไวนะโกรธง่ายหายเร็ว นะ แต่พอมาเจอเหตุการณ์ปัจจุบันนี้นะครับ คือประสบการณ์ล้วนๆนะครับประสบการณ์ชีวิตล้วนๆนะที่สั่งสมมา ไม่เคยมีโอกาสนะที่จะ นั่งเล่าเรื่องประสบการณ์ชีวิตนะประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย ให้ใครได้รับฟังนะ จนมา ตอนนี้แหละนะครับมีโอกาส ที่อยากจะพูดถึงนะครับประสบการณ์ชีวิต คือ ที่มาอธิบายนะครับแล้วเล่าให้ฟังวันนี้ก็คือ เหตุการณ์มันมาจากคอมเมนต์นี่แหละนะครับว่า คนดูคลิปเนี่ยนะครับ FC ที่ดูคลิปเราเนี่ย ยังมีคนที่คิดไม่ได้หรือว่าสิ่งที่เราพยายามสื่อ สิ่งที่เราพยายามสื่อออกไปเนี่ย เฮ้ยปากลุงช่างเนี่ยมันพูดอะไรก็เป็นประเด็น พูดอะไรก็ดูไม่ดีไปหมดหรือยังไงนะครับ หรือคนฟังเขาฟังไม่เข้าใจหรือว่าเข้าใจแต่ทำทีไม่เข้าใจ โอ้มันคิดได้หลายด้านนะครับ จนบางครั้งมันรู้สึกว่า ทำคลิปใบ้ดีกว่าไหม น้ำไม่พูด แต่ก็ไปดูย้อนไปดูคลิปหลายๆคลิปเก่าๆนะ บางคนก็คอมเมนต์มาว่า ทำงานไปด้วย คุยไปด้วยบ้างนะสอดแทรกเข้าไปก็จะดี บางคนก็บอก เงียบแบบนี้แหละ ดีแล้ว นะคิดเยอะปวดหัวค่ะลุงทันตะวัน ลุงไม่ค่อยปวดหัวหรอกทันตะวันสิ่งที่ลุงพูดเนี่ยนะด้วยเหตุด้วยผลเนี่ยก็คือ คนที่เข้ามาดูคลิปแล้วคอมเมนต์เข้ามาแบบเนี้ย ลุงช่างมองว่า คำพูดของเรามันอาจจะมี จุดด้อย มากกว่าจุดเด่น ที่เขาจะเข้าใจได้ นะ